တဲ့ဇေယျဘုဘာလို့ရေခဲတိတ္တာကိုချက်ပေါ်ခါစီးပြီလဲထွတ်ထွတ်ထွတ်တော့ဘာမှမရှိတော့ဘူးဟိုအသားလည်းနည်းနည်းပဲရှိပြီအရွယ်ဆိုရင်လည်းနည်းနည်းလေးပဲရှိတော့ဗျအဲ့ဆုံးမကတော့ပြန် ਲੈ ခါပြန်ပြည့်လဲဝင်ပြီတော့ဝင်လွားရအောင်ဟဲ့အဲ့ဆုံးရင်ဒီညနေမကတော့ဈေးထဲမှာတိတိသရက်တောဝင်မှလာအင်းနေငါအချိန်ဟိုအကျိုးရှိရှိအတုံးချတဲ့နေနဲ့မကတော့ဝင်မဲ့တိတိသရက်လေးတွေကို time စကားနဲ့ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတာငါမေးမင်းအင်းချစ်မောင်ရဲ့ကိုဘယ်လိုပြော ชิมบองยอดสวย่ใบกระเจี๊ยบลูกอเลยใบกระเจี๊ยบกระชงยอดกูยผัวกระชงยอดสวย่ผักบุ้งผักบุ้งลูกอเลน้นเปี๊ยหลัแนะ้นมเปี๊วยผักชีลูกอเผักชีป้างกอบีหัวปัางกอบีสวย่ดอกกะล่มลูกอเลยที่นุ่นเหนือยอดกูวี่นุ่นเหนือสวยอผักขมผักขมลูกอเลยทีนุ่นเหนือปีกอบีเ้าปกอบีเจ้าสวากะล่มปีกะลามปีลูกอย จ้าบัวเจาบูสวยเข้าโพดขาพ้าโพดหลุคอยโอ้ขางนารงงานเนนนาเบ้ยวไม่ด้วยเอือาูอะจะเตยุงเงินนะี่ยเตยุเั่นแววัวปล่อยเตยุ่งนงินสวยเนี้ยครึ่งช่รลูกคอครึ่งช่เอาส่วนนี้ในใจอากูงามวิถาได,าด้ขายได้เงานเราซื้อได้มาต้อ,ว,อ,อรรว้ยอ <c oughs> <c oughs> ือเชาซาโลยาไม่เอาตตงไมเนียตงควงต่ในใจซื้อได้เวย